สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผม NAE THACHAKORN ในกรณีที่มีคนเข้ามาดูในส่วนของหน้าโปรไฟล์แอป TikTok นะครับก็สามารถที่จะ รู้ว่าเรานั้นกำลังติดตามใครอยู่นะครับเพียงแค่แตะเข้าไปแบบนี้ปุ๊บ ก็จะเห็นคนที่เรานะครับติดตามอยู่นั่นเองคุณผู้ชมดังนั้นในคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำ วิธีซ่อนคนที่เราติดตามในแอป TikTok ไม่ให้คนอื่นเห็นนั่นเองนะครับอันดับแรกเราก็เข้าไปที่แอป TikTok เลย แล้วมาเลือกในส่วนของโปรไฟล์ของเรานะครับด้านล่างขวามือตรงนี้ด้านล่างขวามือโปรไฟล์ของเราปุ๊บ หลังจากนั้นมาแตะที่เมนู3ขีดด้านบนขวามือ ปุ๊บ แล้วมาแตะที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวด้านล่าง หลังจากนั้นมาแตะที่ความเป็นส่วนตัว พอมาถึงหน้านี้นะครับให้คุณผู้ชมปัดขึ้น แล้วมาแตะที่รายชื่อผู้ที่กำลังติดตาม ปึ๊บ ตอนนี้นะครับทุกคนสามารถจะมองเห็นว่าเรานั้นได้ติดตามใครบ้างนะครับเราเปิดใช้ในหมวดนี้อยู่นะครับถ้าเกิดเราอยากจะปิดล่ะไม่ให้คนอื่นเห็นก็แตะไปที่เฉพาะฉันได้เลยครับตรงนี้ปึ๊บ นี่ครับมันก็จะเป็นปุ่มแสดงอยู่ใน บรรทัดเดียวกับเฉพาะฉันแล้วนะครับหลังจากนี้ไปก็จะไม่มีใครเห็นว่าเรานั้นกำลังติดตามใครอยู่ในแอป TikTok นั่นเองนะครับผม และนี่ก็คือวิธีซ่อนนะฮะคนที่เรากำลังติดตามในแอป TikTok ไม่ให้คนอื่นเห็นนั่นเองฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง NAE THACHAKORN ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสำหรับการรับชมสวัสดีครับ